สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผมมื้อนี้มานำเสนอคูโบต้าขนาด 40 แรงม้าครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับผม คันนี้เป็น L4018 DT ครับผมจดทะเบียนปี 61 ครับ ปี 61 เอกสารเล่ม ชุดโอนครบครับผม สภาพพร้อมใส่เครื่องเกียร์ดีครับผม เอามาทดสอบให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับ ตัวรถสีสันเดิมๆครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นขยายฐานล้อครับผม เป็นรุ่น VT ล้อหลังนี่ปรับได้ให้กว้างให้แคบได้ครับผม ปรับได้ประมาณ 4 ระดับครับ สีสันเดิมครับผม ปากใบมีดก็ยังเหลือหลายครับ ระบบ 4 wheel ใส่งานปกติครับผม รุ่นนี้เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง 8 เกียร์ครับผม เดินหน้าเร็วส่ำใดถอยหลังเร็วส่ำนั้นครับผม เกียร์ก็เป็นเกียร์ synchro shuttle ครับผม เกียร์ไต่พวงมาลัยใส่งานง่ายใส่งานคล่องตัวครับ หลังบล็อกกับมีถลอกแน่เล็กน้อยครับผม ยางหน้าก็ยังพอใส่งานได้อีกด้วนอยู่ครับผม ยางหลังก็ยังงามอยู่ กันนี่เครื่องเดิมๆ เครื่องเดิมครับผม ช่วงล่างนี่แห้งนะครับผม บ่มีห้อยเยิ้มนะครับท่อนคลัตช์บ่เคยตัด เกียร์บ่เคยรื้อบ่เคยเปิดครับผม เนี่ยส่องกันให้ดูชัดๆครับ เครื่องเดิมๆ เครื่องบ่ไอน้ำบ่ดัน ยางหน้าหลังหลังคาเดิมครับผมหลังคาเดิมบ่แตก ท้ายนี่สิ้นล้อแกะแล้วล่ะครับผมแกะเปลี่ยนสิ้น PTO เดี๋ยวถอด PTO ให้เบิ่งครับ PTO ก็ถือว่าใส่งานหน่อยครับผม ใส่งานกับบ่หลายปานใดครับ ยังคมๆอยู่เลยครับผม อุปกรณ์ก็มีดันหน้าแล้วก็ผานหลังผานหลังนี่เป็นผานตาสร้างครับผมเป็นผานหก ตาสร้างเฮฟวี่พัด เป็นรุ่นลุยงานหนักครับผม ใบก็ยังใส่ได้อีกโดนอยู่ดอกครับผม ตัวรถโดยรวมโอเคอยู่ครับผม ชั่วโมงเดิมๆครับผม ติดรถมา 2,600 ชั่วโมงครับผม 2,600 ชั่วโมง ไฮดรอลิกดีครับผม หางหลังนี่บ่กระตุกครับผม PTO ใส่งานปกตินะครับ PTO หมุนปกติครับ ระบบโฟร์วิวครับผม สังเกตล้อหน้านะครับ หมุนปกติครับ ระบบโฟร์วิวใช้งานได้ปกติครับ สภาพครับ พร้อมใช้ครับ ราคาบ่แรงครับคันนี้ ราคาก็ถือว่าเบาๆ เครื่องตรงนี้นะครับ เครื่องก็ถือว่าแจ๋วเลยครับ เครื่องแจ๋ว ลูกปืนหน้าฝั่งขวานี่แน่นเลยครับ แน่นปึ๊กเลย ลูกหมากก็แน่นครับ อุ้มเต็มๆ ใบนี่สบายครับผม อุ้มเต็มใบนี่แล่นได้สบายเลย ลูกปืนฝั่งซ้ายแน่นนะครับผม แน่นอยู่ ลูกหมากก็ถือว่าแน่นอยู่ครับผม กำลังไฮดรอลิกก็ปกติ หางบ่ย้อน บ่เต้น บ่ลงครับผม สภาพก็พร้อมใช้ครับผม ราคาเนาะ คันนี้ก็อยู่ 335,000 บาทครับผม 335,000 บาท สภาพพร้อมใช้ครับผม ตามสภาพนี่เลย สนใจกับเบอร์เก่าเบอร์เดิม 081 600 4753 081 600 4753 อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ตลอดปีตลอดไป บ่เจ็บบ่จน จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ